สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทินกร ชาแนลนะครับผม เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเว้าจะพูดคุยกันนะครับผมก่อนจะนอนก่อนที่จะเดินทางเข้าสำนักงานพรุ่งนี้นะครับผมพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวเช็คโทรศัพท์ก่อน <coughs> นะครับ อ่ากะ คิดฮอด เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนนะครับผมหนาวหนาวพี่น้องหนาวคักหนาวเนี่ย หนาวแห้งคักพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเริ่มหนาวมาหมู่วานหนาวพี่น้องสิบเก้าวันนี้ก็หนาวเบื้องมืออื่นสิเป็นจังได ดีนะที่ได้อาบ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับผมไป เฮ็ดธุระเรียบกับเจ้าของเรียบร้อยสบาย ถุงน้ำร้อนนี่คือขาดบ่ได้อีหลีพี่น้องเอ้ยประคบขามันมีแห้งดีนะครับ ขากล้องกับบ่มีพี่น้อง หักแต่พุ่นบ่ได้ซื้ออยู่เลยตั้งตั้งเอาเลยตั้งกับขาเอาเลย <laughs> ตั้งเว้ากันนะครับผมมา อ่าเว้าจากับพี่น้องก่อนที่เดินทางมื้ออื่นพี่น้องนะครับผม เว้าเรื่องลำเรื่องลำหนังนี่นะพี่น้องกำลังสิ จดก่อนลำเรื่องให้ทางด้าน เตยรังสีมันไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมกำลัง เฮ็ดก่อนเฮ็ดหยังให้พี่น้องดัดแปลงก่อนให้มันลงล็อกลงหยังเนาะอืมกำลังสิส่งก่อนให้น้องเต้ย รังสีมันนะครับผม กำลังเฮ็ดก่อนนะครับผมทักหาน้องเต้ยแล้วว่าสิส่งก่อนลำให้เด้อทองเด้อสันดอกว่าแล้วสิฟ้าวซ้อมพี่น้อง เราสิฟ้าวผมมื้อผมสิฟ้าวไปแต่เช้าพี่น้อง ฟ้าวไปแต่เช้าครับเราก็สิไปฟ้าวซ้อมมัน ซ้อมก่อนลำนะครับพี่น้อง ซ้อมแบบ บทฉาก หลายๆอย่างพี่น้อง หลายๆอย่างพี่น้องรอติดตามเด้อนะครับผม ติดตามให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผมขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับผมลำเลืองกับบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้พี่น้องยากเติบอยู่นะครับผม สำหรับการคิดค้นบท คิดค้นบท คิดค้นก่อนนี่สิมาเข้ากับลงโตกับผู้นี้ ฉากผู้นี้สิคือฉากผู้นี้จะคือสี่นะนู่นนี่นั่นคือยังฉาก ผึ่งน้อยเสียเนาะเป็นพระ จัดสรรหาเอามองไหนมันสิม่วนแล้วพี่น้อง พี่น้องก็อย่าไปเปรียบเทียบเอากับวงใหญ่ๆเพิ่นนะครับผมเพราะว่าของเราเป็นคอนเสิร์ตลำซิ่ง อ่าลำเรื่องนี่เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดแค่สนุกสนานพี่น้องเฮ็ดเป็น ฉากหนึ่งบางหนึ่งบางช่วงบางตอน เอามาฝาก เอฟ ซี ที่เพิ่นถามหานะครับพี่น้องลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นก็คือประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของผมพี่น้องที่จะคิดเรื่อง เรื่องนี้ขึ้นมา เอาแบบนี้ล่ะ ผู้นี้ต้องเรียนแบบนี้ล่ะ อ่าผู้นี้ต้องเรียนบทนี้หลังสินะนะครับผม อันอาจสิบ่เป๊ะคือยังวงใหญ่ๆเพิ่นดอกพี่น้องพี่น้องให้กำลังแรงใจนั่นแหละนะครับ อ่านะครับ ฝากพี่ฝากน้องเบิร์ดสุผู้สุคนนะครับผม มาเบิ่งว่าไอ้ศักดากับ กับอ่าเดือนเพ็ญสิสมหวังบ่ไอ้เทวาสิสมหวังกับไผ มีวันนาสิเป็นจังไดบทสุดท้ายพี่น้อง รอเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมติดตามฝากติดตามแน่พี่น้อง อึ๊บโอ้ยทางไหลกับปวดหลังได้พี่น้อง เย็นเย็นอากาศเย็นพี่น้องอากาศเย็นกับปวด ต้อง เพิ่ง กินข้าวกินน้ำแล้ว เข้ามาในห้องก็ต้องเฮ็ดร่างกายอบอุ่นก่อนค่อยนอนพี่น้องส่วนสิอบอุ่นเด้อากาศเย็นๆอ่ะสิบสององศาพี่น้อง หนาวดีที่ไม่มีลมบ่คืองวดก่อนงวดที่งวดเมื่อกี้น่ะ งวดก่อนหน้านี้อ่ะแบบมีลมพักอีหลีพี่น้อง ลมลมหนาวมันแบบมันหนาวมันลมพร้อมสินะปะปนกัน นะครับผมพี่น้องมาเว้าเรื่องลำเลียงมื้อนี้แหละครับ ลำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่น <laughs> บทประพันธ์จากเขามีแหละแล้วก็จากอาจารย์อบเนซอย อ่า โน่นนี่นั่นหลายๆคนนะพี่น้อง พาพาพาบัง อาจารย์อบซอยเน่พี่น้องเพราะว่าคิดคนพิษผู้เดียวหัวระเบิดแท้ จังบอดพร้าวซอยจังซี่นะพี่น้องบอดพร้าวมันก็ เออออกมาจังซี่เนาะอันนั้นนี่เนาะจังซี่นะแต่ว่าผมผมเขียนไว้แล้วว่ามันต้องจบแบบใดไปแบบใด ผมจัดการไว้แล้วครับเรื่องนี้ ผู้ใดที่ให้น้ำไผ่ <laughs> เอาเข้มข้นพี่น้องอาทิตย์นี้เข้มข้นแน่นอนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย อ่า รับเชิญคือเออนุชาราศีพี่น้องนะครับผมเดาฟ้าปิ่น มวนแทนแน่นอนครับผมพี่น้องอาทิตย์นี้ นั่งบอกกับพี่ก็น้องไปซะแล้วพี่น้องมันอาจจะไม่มีกล้องถือจังสีเด้อพี่น้องเด้ออย่าด่ามาเด้อครับผมมีไม่ถือจังซี่ ผมนั่งบอกจังซี่แหละเออเห็นกันหนากันเฝ้าชัดฟังชัดนี่แหละพี่น้องโอ้เรื่องก่อนลองก่อนล้ำเนาะ กำลังสิส่งก่อนล้ำให้น้องเต้ยนะครับผม หลายๆคนซอยกันส่งซอยกัน แบบ สนับสนุนกันพี่น้อง ซอยกัน แยงในวงให้มันดีที่สุดพี่น้องให้มันออกมาดีที่สุด ผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยลำซ้ำนี่ตีสินะอย่าไปเปรียบเทียบใส่วงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อวงใหญ่เพิ่นซ้อมกันเป็นเดือนเป็น สามสี่ เดือนค่อยออกมาลำ วงพวกเรา ซ้อมมือต่อมือลำเลยนะครับผมผมบอกตรงๆวงวงผมอ่าแพรวพราวนี่ ซ้อมมือเนี่ยลำมือแรงเลยพี่น้อง ถือว่าทุกคนเฮ็ดออกมาดีนะผมบอกว่าทุกคนเก่ง อีหลีผมบอกว่าทุกคนเก่งพี่น้อง ผู้ใดที่บ่ทันซื้อบัตรจองตั๋วรีบเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหนึ่งร้อยบาทรอบนี้ดูได้สามวันนะครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเราเล่นที่ขอนแก่นนะพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดที่ขอนแก่นนะครับ ยี่สิบเอ็ดที่ขอนแก่นพี่น้อง ฝากพี่น้องมันเป็นงานเจ้าภาพพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นงานเจ้าภาพฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจนะครับผม เบิ้งผมออกงานเจ้าภาพครั้งแรกสิเป็นยังไงเจ้าภาพให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพอ ขึ้นวีแชร์พี่น้องเอ้ย มาขออย่างไรหรอกพี่น้องคือยังผมโพสต์นั่นแหละ คือคือวันเกิดเนี่ยผมขอแค่ผมเดินได้แค่นั้นแหละพี่น้อง แต่ว่ากับหมอนัดวันที่ยี่สิบหกได้ว่าก็สิ สัวสิ เดินได้จริงๆจังๆก็น่าสิพุ่นละพี่น้อง อ่า น่าจะเป็นปลายปลายกุมภาเนาะ เบิดหนาวนี่ก็คือสิไข้แน่พี่น้อง เดี๋ยว คอยติดตามอาการไปเรื่อยแต่ว่าผมว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่พี่น้อง ก็คือขาผมยืนได้แล้วเด้พี่น้องผมยืนได้แล้วแต่แต่แต่ยังลงน้ำหนักไม่ได้แค่ยืนได้ขาโยกได้ยกได้ยกซ้ายยกขวาได้ ทับใจพี่น้อง เรื่องลำเลียงเขาพุ่น ตอนนี้ก็คือมื้อนี้ก็ แชทไปบอกผู้ใหญ่บ้านซ้อมลำเด้อซ้อมลำเด้อก่อนลำให้ไปแล้วผู้ใหญ่บ้านนะ ลำยาวคักแล้วเป็นเพลง อ่าลำจบก่อนนี้แล้วเพลงนี้สิเหมาะสมกับฉากนี้บ่อันนู้นนี่นั่นผมต้องคิดเด้พี่น้อง คิดคิดคือกัน ฉากนี้เหมาะสมบ่ผู้ใดเหมาะสมฉากนู้นฉากนี้อ่านะครับ ติดตามเนี่ยวง วง <laughs> ลำซิ่ง ลำซิ่งต่อกรทำนองขอนแก่นพี่น้องฝากพี่น้องเด้อนะครับผม จบจากเรื่องนี้แล้วอาจจะมีเรื่องเรื่องที่สอง เป็นตอนที่สองอีหยังประมาณนี้นะ ตอนที่สองฝากพี่น้องติดตาม ให้กำลังแรงใจทีมงานนะครับผมแสงทองฟินแลนด์นะครับ กะมื้ออื่นกับพี่น้องเดินทางผมจะเดินทางแต่เช้าเลยพี่น้องเพราะว่านัดกันอยู่ที่ เที่ยง เที่ยงไม่เกินบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสองจ้ะซ้อมล้ำคือซ้อมล้ำจนค่ำเลยจนค่ำจนเลิกเดือนเที่ยงคืนเลยเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเราไม่มีไม่มีเวลาซ้อมพี่น้องต้องเดินทางไปที่งานเจ้าภาพนะครับผมเดินทางโอ้ยผ้าห่มนะพี่น้อง <laughs> ติดผ้าห่ม ผมไข่ไม่ได้จับนะพี่น้อง ผมค้างไว้เลย อืมนะครับ กะนั่นแหละพี่น้องมื้ออื่นจะเดินทางเข้าไปแต่เช้า ปลาก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยสูบปลาหวาน <laughs> ได้แค่กินบ่ได้ไปฝากยายทวดเลยหานะไม่ไปฝากยายทวด แล้วก็ก็สิมี เล็กๆน้อยๆฝากเพื่อนเนาะพี่น้องคือน้ำใจ จาก ปวดหลังพี่น้องนั่งโดนอะไรก็ได้ ร่างกายพันร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเดี๋ยวกะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย เห็นนั่น หมู่พวกขึ้นลำแล้วใส่สุดเพชรเจ้าของก็อิจฉาเพิ่นเด้ โอ้ยลางเที่ยก็ได้เนาะ กูคือบ่ได้ใส่สุดเพชรจังซี่นะ สุดเคยใส่กูคือบ่ได้ใส่สินะ คิดไปทั่วทีปตัว พี่น้องเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ผ่านจุดนี้ไปนะครับผม เอานะครับ ฝากพี่ฝากน้องที่ตามเป็นกำลังแรงใจที่นครชาแนลคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ มื้ออื่นจะเดินทางถ้าเช้าพี่น้อง จะให้ถึงอ่า ร่วมๆไม่จะไม่เกินเที่ยงหรือบ่ายโมงจะไปเรื่อยๆพี่น้องกับจานอบคือเก่าแล้วครับผมไปกับจานอบเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็ กินเขากับพี่กับน้องหลายคนพี่น้องผมก็เขามาก่อนคนกินเนื้อย่างกันยุ่นพุละหน้าบ้านพุละ <laughs> แล่นแต่ก็สวดลูกหลานก็ได้ เอา พี่น้องเอ้ยเอาซ้ำไว้ซ้ำนี่ ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจนะครับผมทินกร ชาแนล นะครับผมติดตาม ความเข้มข้นของ เมียทรยศ จบแล้วจะเป็นยังไง บทสรุปแล้วไผจะไปจังใดมาจังใด ระหว่างศักดา เทวา เดือนเพ็ญไปจังใดมาจังใดพี่น้องฝากติดตามแล้วก็ สุดท้ายเลยนะมันสิเข้มข้นพี่น้องเอาฝากติดตามฝากพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง อาทิตย์นี้เข้มข้นแน่นอนครับผมเอาเอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจะพอกันไหมครับผมมืออื่นเดินทางเข้าสำนักงานครับผมเดี๋ยวก็ดูเดินทางคลิปเดินทางเข้าสำนักงานครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ